ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าว ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะ คลิป2เราไปดงดอกกันค่ะ ไปดูไปฟังคำอธิบายจากสมพรเกี่ยวกับเรื่องเยี่ยมญาติใกล้ชิดหรือไม่อะไรอย่างไร ไปฟังแล้วก็ลองวิเคราะห์กันนะคะ
น้ำคอไม่แห้งหน่อย อากาศมันหนาวอากาศมันเปลี่ยนก็ ไอ มัน เรียกว่าอะไรเป็นไข้หวัดเป็นอะไรกันก็เยอะนะ วันจันทร์ป้าไปเยี่ยมลุงก็อย่างที่ทราบกันแหละว่าไอ ทางเรือนจำเนี่ยเขามีเยี่ยมญาติใกล้ชิดใช่ไหมคะทุกคนแต่ป้าไม่ลงทะเบียนป้าไม่ลงทะเบียนแต่ว่าก็เราก็เยี่ยมปกติได้นะคะก็เยี่ยมเป็นปกติไม่ได้เข้าไปเยี่ยมข้างในแต่ว่าเราก็เยี่ยมปกติไม่ใช่เราไปทุกครั้งทุกวันจันทร์ทุกวันจันทร์นะตรงห้องเยี่ยมนะตรงห้องเยี่ยมก็อาทิตย์นี้ไป2วัน วันจันทร์ป้าก็ไปส่งแอนปกติแล้วก็ไปกับเมิดนะก็เข้าไป ก็เยี่ยมปกติแต่ว่าทุกทีป้าจะทำคลิปบอก FC ใช่ไหมคะทีเนี้ยมันก็คือวันจันทร์วันอังคารเขาเยี่ยมได้2วันตอนแรกป้าเข้าใจว่าไอ เขาให้เรียกวันใดวันหนึ่ง แต่ได้ยินเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกล่าสุดครั้งก่อนนู่นนั่นแหละสามารถไปเยี่ยมได้2วันได้แต่เราก็ถ้า2วันมันก็เที่ยวไปบ่อยใช่ไหมล่ะ แต่ว่าอาทิตย์นี้พิเศษอย่างหนึ่งก็คือน้ำมนต์เนี่ยเขามีไข้นิดหน่อยเขามีไข้นิดหน่อยเมื่อคืนก็วันกลับมาก็ดีคอเจนบ้างพาราบ้างลงไปนะแม่ก็เลยเมื่อวานนี้เห็นอาการแบบ มีไข้นิดๆอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ให้ไปโรงเรียนไม่ให้ไปโรงเรียนก็เลยได้โอกาสก็เลยว่า น้ำมนต์เคยไปเยี่ยมพ่อตอนช่วงปิดเทอมใช่ไหมตอนนี้ก็ไม่ได้ไปเรียน แล้วก็ย่าพาก็อยากจะไปแต่ว่าไม่ได้ไปเมื่อวันจันทร์ตอนแรกป้าไม่รู้ก็เลยไอ้วันจันทร์เนี่ยก็เลยไม่ได้ไปถามย่าถามอะไร ทีเนี้ย วันอังคารมา ก็เขาอยากไปเยี่ยมกันป้าก็เลยพาไปอีกรอบนึงก็ไอ้น้ำมนต์เป็นไข้แต่ว่าไม่ได้เป็นไข้มากไงเป็นแบบ
เอาวรรคแรกก่อนละกันนะคะ เมื่อวานนี้มีการทำอะไรแล้วก็คือหลายช่องก็เอ๊ะเอ๊ะมีอะไรกันพาน้ำมนต์ไปด้วยอุ๊ยไปรับย่าพาอันนี้ต้องไปอย่างนี้ตัวดิฉันเองเห็นก็ยังเข้าใจว่าเพราะมันอยู่ในเทศกาลเยี่ยมญาติ ซึ่งมีมาตั้งแต่ วันจันทร์24 25แล้ววันนี้จะเป็นวันสุดท้ายนะคะ วันจันทร์เขาก็พากันดูไปเยี่ยมปกติ ลูกชายก็พาลูกชายไปส่งโรงเรียนแล้วก็ไปเยี่ยมอะไรพวกนี้นะคะขากลับมาเรายังเห็นว่ามีท่อมีแป๊บคือแวะซื้ออะไรเหมือนกับว่า ได้ไปเยี่ยมหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไปที่กกอกก็ไม่มีภาพไม่มีอะไรได้ไปเยี่ยมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่มีข้าวของมีอะไรซื้อกลับมาเช้าวันอังคารก็มีอาการแล้วทุกคนก็อุ๊ยเขาจะไปโอ้ยยังไงล่ะเขาจะ คืออาชุอาชะอาชุอาชะกันอยู่ตลอดเวลา แล้วพอกลับมาก็กลับมาแต่วันเลยนะไม่พูดไม่ อะไรยังไงไม่ได้บอกอะไรยังไง ปล่อยให้ FC ทุกคน อยากรู้เพราะว่าไอ้วงนอกก็พูดกันเยอะไอ้คนวงในก็ทำรับลมคมในกัน ไม่พูดอะไร FC ก็ยิ่งอยากรู้โดยเฉพาะการจริงๆการทำตัวให้คนอยากรู้สงสัยคอนเทนต์พวกนี้มันเกิดได้ จากพฤติกรรมของอีเถิกเองค่ะ แล้วอย่างมานั่งอธิบายเนี่ย ไม่มีอะไรคือไปเยี่ยมวันจันทร์แล้วเพิ่งรู้ว่าวันอังคารก็เยี่ยมได้ ก็เลยพาลูกไปเยี่ยมบังเอิญลูกไม่สบายเลยไม่ให้ลูกไปโรงเรียนอยากจะให้ลูกพัก ลูกไม่สบาย ไม่ให้ไปโรงเรียนอยากให้ลูกพักให้หายไข้ก่อนแต่ดันหอบลูกนั่งรถกระเตงกระเตงกันไปนะ ไปเยี่ยมพ่อในคุก ถ้าเกิดลูกมีเชื้ออะไรที่มัน อาจจะไม่อันตรายถ้าอยู่นอกแต่อยู่ในคุกนี่นะคะอาจจะทำให้พ่อติดเชื้อในกระแสเลือดได้ มันใช่เหรอคะ พาลูกไปเยี่ยมพ่อเพราะบังเอิญลูกไม่สบายไม่ไปโรงเรียนก็เลยถือโอกาสไปเยี่ยมพ่อแล้วถ้าเอาเชื้อไปติดพ่อแล้วอยู่ในคุกมันไม่ได้อยู่ข้างนอกจะไปหาหมอไปคลินิกซะเมื่อไหร่ก็ได้ นี่คุณมีหัวสมองมีหัวคิดบ้างไหม ดิฉันไม่เชื่อหรอกในสิ่งที่เขาเล่า ดิฉันไม่เชื่อไม่เชื่อเพราะอะไรรู้ไหมคะ เมื่อวานเข้าไปวันที่25ก่อนหน้านี้ที่เขาอธิบายไปเหมือนกับมันเป็นเรื่องบังเอิญ ที่เขาจะไปกันนะมันเป็นเรื่องบังเอิญ ไปวันที่24มาแล้วแล้วเพิ่งรู้ว่า ย่าพาก็อยากไปด้วย แล้วบังเอิญลูกไม่สบายก็เลยเอาไปเยี่ยมแต่มันมีคนคนหนึ่งอย่างนิรนามนิรนามเนี่ย ประกาศชัดเจนว่าตัวเองมีดวงธรรม รู้ว่าสมพรจองคิวเยี่ยม ใกล้ชิดเอาไว้วันที่25แล้วจะพากันไป แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ อันนี้เป็นอะไรที่ มันน่าเชื่อมากกว่า ไอ้การจะมาบอกว่าโอ๊ยเพิ่งรู้ทีหลังว่าย่าพาอยากไปด้วย เสือสาก็มาอยู่ทุกวัน ไม่ฝากบอกกันเหรอ ว่าจะไปเยี่ยมครั้งหน้าแม่ไปด้วยนะหรือจะไปเยี่ยมทุกครั้งก็ควรจะโทรถามว่า ย่าพาจะไปไหม ว่างหรือเปล่าสบายหรือเปล่าไปรับไหม หรือจริงๆไปรับทุกครั้งก็ได้ เดี๋ยวก็จะมาแก้ตัวว่าที่ย่าพาบางทีไม่ค่อยอยากไปเพราะว่าวันจันทร์ต้องไปส่ง ลูกสาวย่าชีกลายเป็นลูกสาวย่าที่เป็นตัวถ่วงความเจริญของวงตระกูลวิภาหรือเปล่าเพราะถ้าไปเยี่ยมด้วยก็ต้องไปส่งลูกสาวย่าชีคือมันเสียเวลา อย่างที่ดิฉันบอกผู้หญิงคนนี้ลูกสาวย่าชีมีอะไรพิเศษนักหนา ที่อีเถิกจะต้องเอาราชรถไปรับ ทุกวันศุกร์แล้วก็ไปส่งทุกวันจันทร์ งานที่ทำคุ้มค่ากันไหม ลำบากขนาดนี้ยังต้องจ้างไว้เพราะอะไร ทั้งที่งานที่ทำไม่ว่าจะเป็นบัญชีอะไร นกยูง ทำแทนได้หมด แต่ทำไมไม่เอานกยูงที่เป็นหลานไอ้พวย แล้ววันนี้ในสิ่งที่เล่ามันน่าเชื่อถือไหมคะอ๋อบังเอิญคือก็เลยพาไปไม่ได้นัดแนะไว้ก่อน ถ้ามันเป็นเรื่องจริงนะ วันจันทร์ที่คุณกลับมาคุณก็จะบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปอีกรอบนึงย่าพาบอกอยากไปด้วยพอดีไม่รู้ไปกันก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปรับย่าพาพูดตรงๆก็ได้จริงไหมคะแต่นี่มันไม่ใช่ นี่มันไม่ใช่แล้วดูหน้าย่าพากับลุงเสือไม่ได้มีหน้าตาท่าทีที่อยากจะไปอะไรเลย อย่างที่ดิฉันบอกดูท่าทางเขาแบบเฉยๆกัน ท่าทางของลูกชายก็เฉยๆไม่ได้จะไปอะไรนักหนา แปลกไหมคะ ทำไมความจริงไม่กล้าพูด ต้องลัดเลาะไปมาอะไรอย่างเงี้ยทำไมยิ่งอยู่คือแต่ก่อนตอนผัวอยู่นอกคุกเรายังมองไม่เห็นนะ ว่าคือมีพฤติกรรมเหมือนกันพอผัวเข้าคุกปุ๊บอีเถิกเริ่มเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วที่สำคัญก็คือพอเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วตอนนี้เริ่มทำให้ ขนาดเรียกขนาดอนุวัตยังเหมือนกับปรี๊ดแตก มีคนโทรมาถามเพราะว่ามันมี action เมื่อวานนี้มากมาย อิสระก็ไปพูดทำนองว่า ก็ป้าเขาบอกแล้วเขาไม่ได้จองคิวเยี่ยมใกล้ชิดนั่นแปลว่า ไปวันนี้ไปรับลุงลุงจะได้ออกมาไหม ไอ้ขาหมูก็บรรเลงไปไม่รู้กี่คลิปรอยยิ้มของลุงกับป้าเดี๋ยวลุงจะได้ออกมา แล้วไอ้คนในนาก็จะมีประเภทที่ว่ารีบทำเตรียมลุงมาดูอะไรทำนองเนี้ยคือทุกคนเล่นคอนเทนต์กันหมด ทุกคนเล่นคอนเทนต์คอนเทนต์หลักมาจากอีเถิกจ่ายคอนเทนต์ให้ทุกคน แล้วทีนี้ FC พออยากรู้ก็จะไปต้องไปจอบฟังว่า ช่องนี้เขามีหลุดไหมช่องนั้นเขามีหลุดไหม คือหาแดกกันกับคอนเทนต์ไอ้พวย อนุวัฒน์บอกเมื่อไหร่จะเลิกพูดถึงไอ้พวยต้องบอกให้เมียไอ้พวยเลิกเล่นคอนเทนต์กับผัวมันมีอย่างที่ไหน บอกลูกไม่สบายนิดหน่อยอยากให้หยุดเรียนจะให้พักแต่เสือกพาตะเวนไปหาพ่อที่อยู่ในคุกติดเชื้อขึ้นมาชิบหายกันทั้งคุกไหม
เหมือนอาการแบบมันมีอาการมาไหมป้าก็จะให้เบรกเลยป้าจะให้เบรกเพราะว่าไอ ไปหยุดเรียนเพราะว่าอยากให้เขาแบบ ไม่ต้องแบบ ไปหักโหมอะไรเงี้ยก็เลยถือโอกาสไปหาพ่อ ไปด้วยในตัวแต่ไม่ใช่ว่า ไอเป็นไข้แรงอะไรนะเพียงแต่เขาบอกว่ามันเหมือนกับขั้นในขั้นตัวแล้วประมาณนี้ก็ให้กินยาพารากินอะไรไปก็มันเป็นอากาศมันเปลี่ยนนะทุกคน นะแต่พอกลับมาก็ กินยาแล้วก็นอน ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษมากนะคะไปเยี่ยมลุง <coughs> มันบังเอิญเฉยๆว่า วันแรกที่ป้าไปน่ะย่าเขาป้าไม่ได้ถามย่า ไม่ได้ถามย่าถามใครเลยไงเพราะว่าป้าก็ไปปกติของป้าทุกวันจันทร์ใช่ไหมล่ะไปส่งแอร์แล้วก็เยี่ยมลุงทีเนี้ยรอบนี้ก็คือ ย่าก็อยากไปด้วยอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่ามาถามทีหลังไงป้าก็เลยบอกว่าเขาให้เยี่ยมอยู่2 วันอยู่ก็คือจันทร์อังคารพอดีเลยจันทร์อังคารพอดีเลยก็เลยวันอังคารก็ไปได้ไปอังคารก็ไปได้ ทีเนี้ยป้าว่าจะให้มืดเนี่ยพาย่าพากับลุงเสือไปแต่ป้าไม่ไป ทีเนี้ยมาบังเอิญกับไอ้น้ำมนต์เนี่ยมัน ไม่ไปเรียนป้าก็เลยให้น้ำมนต์ไปด้วยพอน้ำมนต์ไปป้าก็ต้องไปอะไรแบบเนี้ยเพราะให้ลูกไปก็กระไรอยู่
Oula, c'est quand tout part en vrille qu'on se dit qu'Internet, c'est vraiment ce qui doit pas lâcher.
On commande? Ouais, je crois que c'est mieux. แต่แล้วว่าจะเตรียมงานแล้วก็ให้น้ำมนต์ไปด้วยอะไรอยากให้พ่อได้คุยกับลูกอะไรประมาณเนี้ยมันเป็นแบบเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ค่อยได้ขาดเรียนไง เขาไม่แทบไม่ได้ขาดเรียนไปไหนถ้าเปิดเทอมมาเนี่ยหยุดไปแค่วันหนึ่งครั้ง
และพูดไปพูดมากลายเป็นความผิดของยายพาที่ดันอยากไปเขาเลยต้องไปรอบสอง ตามหลักนี่นะคะ ถ้าสมมุติว่าไปเยี่ยมมาแล้วเรามารู้ว่าแม่ผัวอยากไปก็อาจจะบอกแม่ผัวว่า อาทิตย์หน้านะแม่เตรียมตัวนะอาทิตย์หน้าหนูมารับ ใช่ไหมคะจะเสียเวลาตัวเองก็มีงานเร่งอยู่ในนาต้องทำนู่นมีงานเร่งอยู่ในนาจะเสียเวลาไปทำไมสองรอบ อาทิตย์หน้าอดเอานะแม่เดี๋ยวอาทิตย์หน้าหนูมารับต่อไปถ้าแม่อยากไปด้วยมันอาทิตย์ไหนแม่พร้อมแม่โทรบอกหนูได้เลยให้พี่เขาโทรบอกหนูก็ได้หนูไปรับ มันควรจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าแต่กลายเป็นว่าอุ๊ยที่ต้องไปสองครั้งเสียเวลาเสียเงินเสียทองอะไรนี่ก็เป็นเพราะว่ายายพา อยากไปร้องจะตามไปด้วยจริงๆคุณน่าจะรู้นะ ว่าเขาแม่ลูกกันเขาก็ต้องอยากไปเห็นลูกเขาแม้ว่าจะไม่ได้ไปทุกอาทิตย์ ทุก2 อาทิตย์อะไรอย่างนี้ก็ยังดีนะคะ ตรงนี้แหละ แต่ดิฉัน เชื่ออยู่ลึกๆว่ามีการไปเยี่ยมญาติใกล้ชิดจริงๆ ไม่งั้นคงไม่ให้ลูกหยุดเรียนนะคะ เพื่อการนี้โดยเฉพาะ ขนกันไปเพื่อการ แค่ไปเยี่ยม เพราะว่ายายพาอยากเยี่ยมด้วย คงไม่ใช่ล่ะ คงไม่ใช่ แปลกๆค่ะ ที่แปลกที่สุดก็คือว่าพวกคุณไม่หยุดที่จะทำคอนเทนต์ แต่อนุวัฒน์ ตำหนิช่องอื่นๆ ช่องข้างนอกว่าเลิกทำคอนเทนต์เลิกเกาะลุงหากิน บอกเมียลุงก่อน ว่าพอเหอะ อย่าหลอก FC นักเลย ตอนนี้เริ่มมาทำนองว่าอุ้ยสงสารชาวใต้จังเลยอยากช่วย อยากนู่นอยากนี่ เดี๋ยวก็ ขายปลาร้ามีคนเหมาปลาร้าส่งคนใต้อีกหรอคะ <laughs> คงฮานะครับ FC ไอ้พวยเหมาปลาร้าอีเถิกที่มีทั้งหมดเนี่ยนะเอาส่งไปทางใต้ <laughs> ขอโทษนะคะเขาน้ำท่วมก็ติดอยู่บนชั้นสองเขาคงไม่สามารถจะเปิดขวดน้ำปลาร้าดื่มกินแล้วรอให้น้ำลดแล้วค่อยไปหามะละกอกรอกเข้าไปแทนนะคะ คือทุกอย่างเป็นคอนเทนต์ทุกอย่างทำมาหาแดกอะไม่เว้นแม้กระทั่งความรู้สึกของผัวของลูกแล้วก็ของแม่ผัวตัวเอง พอได้แล้วละเถอะ พูดความจริงบ้างเถอะ แถมให้อีกนิดนึงนะคะ แถมให้อีกนิดนึง เช้านี้ ลูกชายไปโรงเรียนปกติ โดยที่อีเถิกเนี่ยเล่าในคลิปของตัวเองว่า ลูกชายพอกลับมาก็มีไข้คือมีน้ำมูกมีอะไรก็ให้กินยา พาลงพาราคือให้กินยา ตอนแรกบอกว่าเวลาลูกไม่สบายเนี่ยจะต้องตัดเลยให้ลูกหยุดเรียนเลยนะ หยุดรักษาตัวที่บ้านให้หายขาดก่อน ถึงไม่ได้ไปโรงเรียนเลยฉวยโอกาสว่าพาไปเยี่ยมพ่อ จะให้ลูกพักผ่อนกลับพานั่งรถตลอดตลอดตลอดไปเยี่ยมพ่อ กลับมาลูกนอนซมแต่เช้านี้ให้ไปโรงเรียน มันย้อนแย้งไหมคะ นี่แหละค่ะที่ฉันเอามาชี้ให้ดูว่าอีเถิกเนี่ยเป็นตัวสร้างคอนเทนต์หาแดก แล้วก็เอาลูกเอาผัวเอาทุกคนมาเป็นคอนเทนต์ที่จะทำให้ตัวเองได้เงินได้ทอง ที่สำคัญที่สุดก็คือไม่นึกถึงหัวใจความคิดของคนอื่น โดยเฉพาะกับ FC ความจริงมีทำไมไม่พูด ความจริงมีทำไมไม่พูด พูดไปตรงๆเลยก็ได้ ถ้ามันเป็นเรื่องจริงเขาต้องพูดตั้งแต่นั้นแล้วว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเยี่ยมลุงอีกทีนึง คราวนี้เอาย่าพาไปด้วย จะมาบอกว่า เออ คิดจะไป คือเหมือนกับ อ้าว เห็นลูกไม่สบาย เออ พาไปเยี่ยมพ่อดีกว่า แล้วก็เลยบอกทางนู้น คือไม่ได้บอกกันก่อนล่วงหน้า จริงๆ ถ้าเขาบอกก่อนล่วงหน้าเลย มันสามารถที่จะพูดได้ ทำไมไม่พูด นั่นก็คือว่าจริงๆ แล้วไอ้สิ่งที่เขามานั่งเล่า มันเป็นเรื่องตอแหลทั้งสิ้น